เดี๋ยวจะย้ายพี่แบมมานอนนี่หนึ่งคืน
ฮัลโหลทุกคน เราเจอกับใครยังไงอะไรยังไง ดูสิคะคือใครคะ แล้วคนนี้ล่ะคะ เอาแล้วคนเสื้อน้ำตาลล่ะคะคือใคร
โอ้ยตาก็อักเสบ
โอ้ยดีใจดีใจ
เนี่ยมันโดนแสงไม่ได้เนี่ย
ไม่คิดว่าจะเจอตัวจริงนะคะทุกคน
อย่างงามงาม
อยู่ตั้งไกลอ่ะ
คนงามบินมาข้าม
อยู่ตั้งไกลน้องสาวน้องสาวน้องสาว
ไปข้ามทวีปมา
น้องสาวคนนี
แต่ละคน
้ ดูสิ มาเข้าอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกมา
มามาเข้าหัว
อะไร ตาก็มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
อยากกอดไหมแบบ น้ำตาไหลยังไม่หยุด
อุ๊ยทำไมเราขี้เหร่กว่าเพื่อนเลยวะ
โอ้โห
ขำๆ
มูเตลู
ไหนหันมาใหม่ดิ
มูเตลู ขอขอดูคลิปมูเตลูอ่ะ
คอย เอาไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ที่ที่มองแสงไม่ได้ที่แพ้แสง ตามันอันนี้ตามันอักเสบ
อะไรนะ
โดนยุงล่ำ
เจเจหลอกนักเรียนมาอะไรเนี่ย
เด็กนักเรียน หลอกเด็กมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยมามาหาป๋าที่หนู จะหลอกเด็กนักเรียนมาทำอะไรเนี่ย
เออหลอกเด็กนักเรียนมาทำอะไรเนี่ย
มาหาป๋าสิเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าให้ตังค์กินขนม
วันเด็กไงพาเด็กมา
วันนี้ป๋าทรงอย่างแบดเลยเนี่ยดูสิแหละทรงอย่างแบดเลยป๋าเนี่ย
ไม่ค่อยจะบอกว่า ขับรถนะ เหมือนค่อยพาเหมือนแบบว่าเด็กดื้อแล้วค่อยบอกทาง แบบว่า
ทำไมยังไงเหรอ
ดื้อมากอ่ะ
เงี้ยวงเงี้ยว
เพื่อนมองไม่เห็นไงเสร็จแล้วทีเนี้ยขับรถตามจี
ตามันไอ้นี้
พี เอส เราบอกก็มีแต่ข้างอ่ามีเหตุผลข้างๆคูๆอยู่ตลอดทาง
เถียงมีการเถียง
คือแบบ มีเถียงมีเถียงมีเถียงแบบว่าเล็กน้อย
ใช่ไหม มีเถียงเล็กน้อย
มีเถียงค่อยบอกว่าอ้าวทำไมเจ้าขับรถแบบนี้เหมือนคนเมาเลย
เอ้ยเจ๊มาอย่างนั้นเจ๊มาอย่างนี้เหรอ
มันเป็นสอง
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเล่นกล้องกับอีนางนี่
เดี๋ยวนะทิชชู่
เล่นแบบว่า พอมาถึงปุ๊บนางก็กอดนี่พอเจอไอ้แก้มไอ้ไอ้ไอ้แก้มนี่ตัวเล็กกว่านี้
น้ำตาไหล
ใจนี้
ตัวเล็กกว่าทิพย์ไหม
ใจนี่
อู้
ไม่
จริงเหรอ
เขาเขา
เล็กกว่าทิพย์อีกเหรอ
ความเตี้ยพอกันแต่ว่าเขาตัวใหญ่ใหญ่ช่วงนี้ไงตัวหนาช่วงนี้ไงช่วงช่วงสะโพก
แต่ว่าอ่าใช่ใช่ตัวหนาใช่ตัวตัวหนา
แต่ตัวเล็กเท่าทิพย์เนาะ
เนาะ ใช่ตัว
เจ้าอย่า
ตัวตัว
ใช้ทิชชู่ใช้มันมากมันไม่ด
อย่าอย่าไปใช้เฮ้ยใส่มียา
ีเออ
ยาหยอดตาหมอ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ต้องล้างต้องล้างตา
ให้มา ต้องต้องให้หมอเอา
น้ำ
เอายาหยอดตาด้วย
นี่อะไร ยาหยอดตามีมาอยู่เดี๋ยวจะหยอดเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
นะ
มีพบก็ต้องมีจากนะคะ ก็เป็นการล่ำลากอดล่ำลากันนะคะ
คิดถึง
อันนี้อ่าอะไรนะ รู้จักกันในโซเชียลนะคะ แต่ว่าเราก็มาเจอกันจริง ๆนะคะ เราสามารถ
เจ๊ต้องเอาไปลงนะหนูอาย
เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ไม่
แต่ตาเขาโอเคมากเลยนะ เนี่ยตาโอเคมาก ไอ้ นี่
คิดถึงเจ๊อะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
เจอกันครั้งแรกนะคะ เจอกันครั้งแรก รักกันเลยทีเดียวนะคะ
รักกันดูดดื่มดูดดื่มมาก
แต่ในจอเจอกันตลอดนะคะ นี่ ชุดสวยค่ะ ชุดสวย
สวยไหมคะ
จากคุณแบมจังนะคะ นี่ โอเค
ขอบคุณนะคะ